วันนี้เรามาออกกองนะคะ กับดาราช่องน้อยสี ช่องไอทีวีหรือเปล่า
ต้องรีบถ่ายไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาดังเราก็จะมีค่าถ่ายลิขสิทธิ์นะคะ
อืม
กล้องขาวดำหรือเปล่าพี่เขาถาม เธอกล้องขาวดำมาถ่ายพี่เขาหรือเปล่า
เสริมดังบ่น่ะ
เริ่มดังอยู่แล้วก็
ออกกองแล้วมากินข้าวป่า
ออกกองนะคะ ให้กำลังใจพี่จี้นะคะ วันนี้เรามาทำงานกับพี่จี้ค่ะ ขอบคุณที่พี่จี้ใช้บริการช่าง อาเจเจเมคอัพนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับเราเนาะ ให้เรามาขายขำให้คุณ
ติดต่อ Makeup Artist ได้นะคะ เจเจค่ะ
อันนี้คือเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ ในการถ่ายทำนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะรักควรมีสองคนค่ะ
เธอสิเลิก ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ โอ้
เบื้องหลังเหรอเบื้องหลังเหรอป้าดคนชม ฝากซิงเกิลด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลง YouTube กันให้ชมให้ฟังกันนะคะ ซิงเกิลใหม่ของจ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์ค่ะ อันนี้เบื้องรักเบื้องรักมาจันเบื้องลึกเบื้องหลังการทำงาน ของเรานะคะ ก็คือมาบุกป่ามันเลยนะคะ อันนี้ production เองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คือเราใช้แค่นี้ต่อไปเราจะมีกล้องเป็นของตัวเองนะคะ เริ่มนะคะ พร้อมนะคะ หนึ่งสอง action เดี๋ยวเราจะไปดูอ่า อีกหนึ่งนางเอกสาวนะคะ ของเพลงนี้นะคะ รักควรมีสองคนนะคะเอกสาวอีกหนึ่งท่านนะคะตอนนี้ตอนนี้ก็ยังอันนี้ป้า นั่งไหลแห้งเลือดจีตาแม่ นี่นะคะ ก็กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่ เดี๋ยวเมื่อกี้เราชมกันแล้วว่าอีกนางเอกสาวหนึ่งท่านนะคะ ก็แบบ อ่าเมื่อกี้เป็นอะไรนะ เมื่อกี้เป็นเมียหลวงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเมียน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่งหน้าบ่งบอกมากเลยนะคะ ว่าเป็นเมียน้อยสังเกตจากสีตาและสีปากนะอืมอืมจริตจักร้านนะคะ อ่าโชว์โชว์ชุดหน่อยนี่สีชุด โอ้นางเอกสาวไปเยี่ยวมานะคะ <laughs> นางเอกสาวไปเยี่ยวแล่นออกมาบอกว่า
แม่อุตส่าห์ที่ถอดเสื้ออย่าฝ่าทายมาก
อ่าโอเคโอเค ป๊าดก็สวย ป๊าดสีวิกแม่อุ้ยเลิศนะอุ้ยทำไมฉันชอบลุคนี้จัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
หากมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักแล้วสิให้เฮ็ดจังได้ตามหัวใจ
ผลงานเพลงใหม่ค่ะจากค่าย production เล็กๆนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ความเคยท่องอยู่บ่และอายใจบ่
คัด
แม่อย่าลืมโหเมื่อกี้โหสุดท้ายแม่ต้องโหแม่ก็โหโหโหหลับตา
รถค่ะ
พออีกรอบนึงทีนี้เธอไม่ต้องมองกล้องเธอหันมาคุยกับฉัน หันหันหันสตาร์ทหนึ่งสองสามเดี๋ยวสิหนึ่งสองสาม หันชนกันแล้วหันมองกล้องโอเคเอาหนึ่งสองนั้น
แต่ฉันบ่ให้ฮัก แต่ฉันสิฮัก บ่
คัด
การเด งานปีมาเทดิเขา บอกไปว่าเขา ยังเจอเขาเขาเปรียบเลย นานนาน นอน กันดอกใหญ่ น้อง ละเยย ว่าเธอไม่อยู่สอง เรา
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้ายปวดไปทั้งหัวใจ แทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นหลงใจ ให้เธอ
ห้ามหัวห้ามหัว
ห้ามหัว
ห้ามหัว